สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ArinFood Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลินก็จะมาแบ่งปันสูตร ลูกชิ้นชุบแป้งทอดกรอบๆค่ะ หากเพื่อนๆนะคะกำลังตามหาสูตรแป้งทอดกรอบ วันนี้อลินนำมาฝากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็จะประกอบไปด้วยแป้งสาลีเอนกประสงค์ 100 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า 100 กรัมนะคะ ผงปรุงรสหมูนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำปูนใส 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเย็นจัด 250 ml ค่ะ ลูกชิ้นหมู 500 กรัมนะคะ และก็สีผสมอาหารนะคะ สีส้มค่ะ ก็จะช่วยทำให้แป้งทอดกรอบของเรานะคะ มีสีออกส้มๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะผสมแป้งเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ เริ่มจากแป้งสาลีเอนกประสงค์นะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ เกลือป่น พริกไทยป่นค่ะ น้ำปูนใส แล้วก็น้ำเย็นจัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมจนกระทั่งแป้งละลายเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้แป้งก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมสีผสมอาหารลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับปริมาณสีผสมอาหารนะคะ ก็ใช้กะกะเอาค่ะ ผสมให้ได้สีส้มๆนะคะ เวลาที่เรานำลูกชิ้นมาชุบแป้ง แล้วนำไปทอดก็จะได้มีสีสวยงามน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผสมของแป้งสียังอ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวอลินจะเติมสีผสมอาหารลงไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แป้งมีสีส้มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สีส้มประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เตรียมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกชิ้นหมูเสียบไม้เตรียมไว้เพื่อนำไปชุบแป้งทอดค่ะ อลินก็จะเสียบลูกชิ้นหมูนะคะ 4 ลูกต่อไม้ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากเสียบไม้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็นำลูกชิ้นหมูลงชุบแป้งทอดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมแป้งทอดกรอบแล้วก็ลูกชิ้นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนของการทอดนะคะ เราก็จะเทน้ำมันลงไปในกระทะ แล้วเปิดไฟแรงนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนก็ให้ลดไฟเป็นไฟกลางค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกชิ้นชุบแป้งที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วนำลงทอดได้เลยค่ะ ในขั้นตอนที่นำลูกชิ้นมาชุบแป้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะนำแป้งนะคะ เทใส่ลงในถ้วยทรงสูงค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเรานำลูกชิ้นลงมาชุบแป้งนะคะ ก็จะทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นค่ะ เราก็จะใช้เวลาในการทอดไม่นานนะคะ ประมาณไม่เกิน 1 นาทีแป้งก็กรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทอดลูกชิ้นให้หมดเลยนะคะ สำหรับแป้งทอดกรอบในอัตราส่วนที่ให้ไว้นี้นะคะ ก็จะได้ปริมาณที่เยอะอยู่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอลินก็ใช้ลูกชิ้นหมูครึ่งกิโลมาชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็ยังเหลือแป้งอีกเยอะพอสมควรเลยนะคะ สามารถทอดลูกชิ้นได้อีกประมาณ 3-4 กิโลค่ะ หลังจากที่เรานำลูกชิ้นลงทอดนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะโรยแป้งเป็นเส้นๆบนลูกชิ้นแบบนี้นะคะ พอทอดเสร็จแล้วแป้งที่เราโรยลงไปนะคะ ก็จะเกาะกับลูกชิ้นค่ะ ทำให้ลูกชิ้นนะคะ ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ลูกชิ้นชุบแป้งทอด ที่บอกได้เลยว่าสูตรนี้นะคะ แป้งกรอบแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองทำตามดูแล้วชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อลินด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆยังสามารถติดตามสูตรอาหารต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage ชื่อว่า ArinFood ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ แล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ